Hello everyone, welcome to my lesson. สวัสดีนะคะ นักเรียนม สอง ทุกคน อ่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้ทำแบบฝึกหัด Exercise A in Unit เจ็ด ไปเรื่อง What does he look like อ่า นี่ก็คือ Exercise A ที่เราได้ทำไปวันนั้นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง แปด ข้อ มีใครยังไม่ได้ทำอีกไหมคะ อย่าลืมไปชมคลิปย้อนหลังนะคะ มีเอ่อที่ครูเมย์เนี่ยทำพร้อมกันกับเพื่อน สามารถไปชมได้ หรือใครจะทำด้วยตัวเองก็ทำได้นะคะ Exercise A นะ ทีนี้เมื่อคาบที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้เรียน reading เกี่ยวกับเอ่อ questionnaire นะ แบบสอบถามอ่าจิตวิทยาว่านักเรียนเนี่ยเป็นคนที่ shy หรือเป็นคนที่ outgoing ใช่ไหมคะอ่าเราก็ได้ทำแบบทดสอบไป แล้วเราก็รู้แล้วว่าฉันเนี่ยอยู่ในหมวดคนที่ shy นะ อยู่ในหมวดคนที่ปานกลาง แล้วก็หมวดคนที่ outgoing ก็คือเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม อ่ะวันนี้นะคะนักเรียนเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดใน workbook กันต่อนะ ให้นักเรียนเนี่ยนำ workbook ขึ้นมาเตรียมไว้เลยนะคะอ่ะอาทิตย์ที่แล้วเราทำ exercise A เสร็จและวันนี้เรามาตะลุยทำต่อนะคะ exercise B ทำไมต้องทำแบบฝึกหัดเพื่อที่จะชัวร์ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของ physical appearance นะคะภาพลักษณ์ภายนอกนะ แล้วก็ personality เรื่องลักษณะนิสัยนะที่เราได้เรียนไปทั้งหมดใน Unit เจ็ด การทำแบบฝึกหัดเนี่ยจะช่วยฝึกนักเรียนนะได้นำความรู้ที่เราเคยเรียนเนี่ยเออกลับมาใช้นะคะเออทำให้เราเข้าใจตัวเองว่าเออฉันเข้าใจเรื่องนี้หรือฉันไม่เข้าใจนะคะอ่ะโอเคมาดูที่ exercise B เขาบอกว่า write the words in the correct column อ่าคืออะไรคะนักเรียน ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนะคะจัดคำศัพท์นะเขียนคำศัพท์ในช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้นะคะเออมีหลายคำมากเลย จัดหมวดหมู่ให้มันหน่อยว่ามันอยู่หมวดหนึ่ง physical appearance นะคะบุคลิกภาพภายนอกหรือ สอง หมวด personality ลักษณะนิสัยนะคะอ่านักเรียนที่ชมคลิปอยู่เนาะเดี๋ยวครูเมย์จะให้เวลาเราทำให้เราเนี่ยกด pause วิดีโอค่ะ ฝึกทำด้วยตนเอง เมื่อทำเสร็จแล้วค่อยกดเล่นวิดีโอเพื่อดูเฉลยเนาะว่าคำตอบของเราเนี่ยถูกต้องเหมือนกับครูเมย์ไหมโอเคนะคะ ห้ามกดดูเฉลยแล้วก็ทำไปพร้อมเฉลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ทีละคำก่อนว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ก็มีคำว่า tall T A L L นะคะ tall แปลว่าสูง ต่อไปคำว่า dark dark นะคะใช้ได้ทั้ง hair กับ skin เลย ก็คือใช้ได้ทั้งสีผมเข้มแล้วก็ผิวเข้ม dark นะคะ แปลว่าเข้ม Friendly friendly เป็นเอ่ออะไรคะนักเรียน เป็นลักษณะนิสัยใช่ไหมที่แปลว่าเป็นมิตรอ่าเอ่อเข้ากับคนอื่นได้ง่าย Kind แปลว่าใจดีนะคะ Attractive อ่าอันเนี้ยมันเป็นสองสองแบบนะ จะแปลว่าเป็นคนที่หน้าตาดีอ่ะก็คือภาพลักษณ์ภายนอก หรือจะเป็นนิสัยก็ได้ที่แปลว่ามีเสน่ห์นะคะ attractive ต่อไป shy แปลว่าขี้อายค่ะ Funny funny แปลว่าเป็นคนตลกสนุกสนาน Intelligent เป็นยังไงคะนักเรียน เป็นคนเฉลียวฉลาด Short เป็นคนส่วนสูงน้อยหรือว่าเตี้ยนั่นเอง Thin แปลว่าผอม Generous นะคะก็คือใจกว้าง Outgoing นะคะก็คือเข้าสังคมง่าย Happy มีความสุข Young แปลว่ายังหนุ่มอยู่ ยังหนุ่มยังสาวอยู่ยังไม่แก่นั่นเองอายุน้อย แล้วก็ beautiful คำนี้นะคะ แปลว่าสวยนั่นเองนะอ่ะเมื่อได้ฟังคำศัพท์รู้ความหมายรู้คำแปลและนะคะ นักเรียนลองทำด้วยตัวเองดูค่ะ โอเค finish แล้วหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะ เรามาดูว่า physical appearance มีคำศัพท์อะไรบ้างเอ่ยอ่ามีทั้งหมดดังนี้ค่ะ หนึ่ง tall ส่วนสูงแน่นอนว่าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกเนาะ เรามองไปเราก็เห็นเลยคนนี้สูงหรือคนนี้เตี้ยนะ มองจากภายนอกได้เลย สอง dark ก็คือผิวเข้มสีผมเข้มนะคะ thin เป็นคนผอม young เป็นคนที่ยังหนุ่มยังสาวอยู่ยังไม่แก่ beautiful นะคะก็คือเป็นคนสวย attractive เป็นคนหน้าตาดี แล้วก็ short เป็นคนเตี้ยอ่ะเพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เหลือจะไปอยู่ในหมวด personality นะคะ หรือนิสัย ก็จะมีคำดังนี้ funny intelligent อ่าเป็นคนตลก เป็นคนฉลาด เป็นคน shy ขี้อาย เป็นคน outgoing เข้ากับสังคมได้ง่าย happy เป็นคนที่มีความสุข generous เป็นคนใจกว้าง kind เป็นคนเอ่อใจดีนะคะ friendly เป็นคนเป็นมิตรอ่าเหล่านี้ก็คือลักษณะนิสัยทั้งหมด เราไม่สามารถเห็นได้ทันทีที่พบหน้านะคะ แต่เราจะต้องพูดคุยทำความรู้จักกับเขาก่อน นักเรียนถึงจะรู้นะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนขี้อายนะ เขาเป็นคนใจดีนะนะคะ อันนี้ถึงเรียกว่า personality อ่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ถูกต้องไหม ใครทำได้เหมือนกับ teacher หมดทุกข้อเลย เก่งมากนะคะ very good อ่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับ exercise B ทีนี้เราไปดู exercise ถัดไปกันเลยค่ะ Exercise C นะคะ The direction is fill in the blanks with the correct adjective in the box นะคะ คืออะไร เขาให้คำศัพท์มาอีกแล้วนะคะ นักเรียนเป็น adjective นะคะ เออคำคุณศัพท์ที่ไปขยายคำนามนะ ให้มาทั้งหมดนะคะ มี one two three four five six seven eight แปดคำอ่ะให้นักเรียนทำอะไรกับมัน ให้นำคำเหล่านี้นะคะ eight words ทั้งหมด แปด คำเนี่ย ไปใส่ในช่องว่างของ แปด ประโยคนะ ให้มันถูกต้อง ให้มันสอดคล้องกับประโยคที่เขาให้มา อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดู ข้อ หนึ่ง ค่ะ อ่ะ ให้นักเรียนกด pause วิดีโอไว้นะ แล้วลองทำด้วยตัวเองดูแล้วค่อยกดเล่นวิดีโอนะคะ เพื่อดูว่าคำตอบเราตรงกับ teacher ไหมอ่ะ ข้อ หนึ่ง นะคะ Kate gets excellent grades. He first in our class. He's นะคะอ่ะเราต้องมาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มาขยายประโยคดูบริบทของมันเนาะ แล้วเราถึงจะเลือกเติมคำศัพท์ที่ถูกต้องได้ เขาบอกว่า Kate เนี่ยนะคะ gets excellent grades ก็คือได้เกรดที่ดีเยี่ยมอ่า He is first in our class นะคะเขาเนี่ยเป็นที่หนึ่งของชั้นเรียนเราเลย เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีลักษณะนิสัยอย่างไรคะนักเรียน funny หรือเปล่า เป็นคนตลกหรือเปล่า หรือเป็นคน handsome อ่า ข้อหนึ่งก็ต้องตอบว่า intelligent นะคะ intelligent เป็นคนฉลาดนั่นเอง บริบทเขาปูมาขนาดนี้แล้วเนาะ ต่อไปข้อ สอง My sister has many friends นะคะ ก็คือพี่สาวของฉันหรือน้องสาวของฉันเนี่ยมีเพื่อนเยอะมากๆ many friends. She is sociable and อ่า เราควรจะใช้คำว่าอะไรดีนะคะนักเรียนก็คือเขาบอกว่าพี่สาวหรือน้องสาวของฉันเนี่ยมีเพื่อนเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่ sociable เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เข้าสังคมเก่ง เพราะฉะนั้นเธอจะต้องเป็นคนอะไรคะ เป็นคน friendly นะคะ ก็คือผูกมิตรง่าย คุยกับใครก็สนิทกับเขาง่ายนั่นเองอ่านักเรียนก็กาไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อ สาม Dan's girlfriend is a model. She's อ่าก็คือแฟนของแดนเนี่ยนะคะ เป็นนางแบบเธออ่าเราต้องมาคิดแล้วว่าแฟนของแดนเนี่ยเเธอเป็นนางแบบ เธอควรจะมีลักษณะยังไงคะนักเรียน เออ นางแบบนะ จะเป็น handsome ไหม ก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็น girlfriend เนาะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไรคะนักเรียน เป็น beautiful สิคะ she's beautiful เธอเนี่ยเป็นคนที่สวยนะ ก็เลยได้เป็นนางแบบ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะข้อ สี่ เห็นไหมไม่ยากเลยนักเรียน ถ้าเกิดเรารู้ความหมายบริบทของประโยคเนาะ ข้อ สี่ my grandfather นะคะ ก็คือเอ่อปู่หรือตาของฉันเนี่ย is ninety-six อายุ เก้าสิบหก แล้ว he is อะไรคะ old ค่ะ ก็คือแก่แล้วนั่นเอง ถ้าไปใช้ young นี่ผิดทันทีเลย โอเคนะ ข้อ ห้า ค่ะ My mother never gets angry นะคะ แม่ของฉันเนี่ยไม่เคยโกรธเลย She always อ่ะเขาบอกว่าไม่เคยโกรธ แปลว่ามันจะต้องเป็นคำตรงข้ามกับคำว่าโกรธ อ่ะ คนที่ไม่ค่อยโกรธใครก็ต้องเป็นคนที่อะไรคะนักเรียน Happy มีความสุขอ่ามีความสุข ฉันไม่เคยโกรธใครฉันเป็นคนที่มีความสุขอยู่เสมอใจดีนะคะอ่ะตัดออกนะ ข้อ หก Tim's very good looking he is นะคะ very good looking แปลว่าอะไร แปลว่าลุคของเราเนี่ยดูดี ก็คือเป็นคนที่ภายนอกดูดีนั่นเอง หน้าตาดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นทิมเขาจะเป็นยังไงคะนักเรียนเขาจะ handsome เป็นคนที่หล่อนั่นเองอ่านะคะ นักเรียนเขียนลงไปอ่ะสองข้อสุดท้ายเหลือ funny กับ young มาดูซิว่าเราควรจะเติม funny ไว้ข้อไหน เติม young ไว้ข้อไหนนะคะ ข้อ เจ็ด We laugh and laugh when we are with Carl. He is very เราหัวเราะแล้วก็หัวเราะเมื่อเราเนี่ยได้อยู่กับ Carl. He is very เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนแบบไหนคะนักเรียน funny อ่าเพราะฉะนั้นข้อ แปด ตอบ young นะคะ He is famous pop star and he only seventeen. He is young นะคะ เขาเนี่ยเป็น a famous pop star เป็น pop star ที่มีชื่อเสียงมาก and he is only seventeen แล้วก็อายุแค่ สิบเจ็ด ปี เพราะฉะนั้น he is young เขายังหนุ่มอยู่ยังไม่แก่ อ่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับ exercise สี่ เป็นไงกันบ้างเติมได้ถูกต้องกันไหมคะ อ่ะ ถ้าถูกต้องก็ clap your hand for yourself ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู exercise ถัดไป โอเค นะคะ นักเรียนเปิดมาที่ exercise D อ่า direction is complete the chart นะคะทำชาร์ตเนี่ยให้สมบูรณ์นะ ก็คือให้นักเรียนเติม subject pronoun ให้สมบูรณ์ ก็คืออะไรคะ สรรพนามที่เป็นประธาน แล้วก็ object pronoun ให้สมบูรณ์ สรรพนามที่เป็นกรรมนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยครูเมย์ก็กดเฉลยให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอะไรคะ มันง่ายนะคะ very easy นักเรียนเขียนตามของ Teacher May ไปได้เลย ประธานเราเรียนมานะตั้งแต่เด็กและมีอะไรบ้าง I you we they he she it ใช่ไหมคะอ่ะก็เขียนลงไป ส่วน object pronouns นะคะ เราก็ได้เรียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเบสิกนะ นักเรียนน่าจะเคยเรียนมาหลายรอบแล้วแหละนะคะอ่ะ object ของ I ก็คือ me อ่ะ you เป็น you he เป็น him she เป็น her it เป็น it we เป็น us แล้วก็ they เป็น them โอเคนะคะอ่ะทีนี้ก็เสร็จสำหรับ exercise D เราก็มีความรู้ในเรื่องของ object pronouns และนะคะว่าถ้ามันอยู่ในรูปแบบกรรมเนี่ยประธานถ้าอยู่ในรูปแบบกรรมมันจะต้องมีลักษณะเป็นอย่างไรเขียนอย่างไรนะคะ ทีนี้มาดูข้อ E อันนี้แหละที่เดี๋ยวเราจะต้องทำกันเนาะประโยคคำสั่งของเขาคือ rewrite the sentences using object pronouns follow the example อ่ะก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนประโยคนะคะที่เขาให้มาทั้งหมด หก ประโยคเขียนใหม่โดยใช้ object pronouns นะคะ ก็คือตารางข้างบนนะก็คือนักเรียนจะต้องเปลี่ยนตัว กรรมในประโยคนี้นะคะตัวเปลี่ยนตัว object pronoun ในประโยคนี้ให้อยู่ในรูปที่ teacher ให้มานะคะ มี you him her it us them โอเคนะอ่ะมาดูข้อแรกก่อนนะ ให้นักเรียนเนี่ยกด pause วิดีโอและลองทำด้วยตัวเองดูแล้วค่อยกดเล่นนะคะอ่ะโอเค ข้อ หนึ่ง I love my sister very much อ่าแปลว่าอะไรคะ ฉันรักเอ่อพี่สาวหรือน้องสาวของฉันเนี่ยมาก ๆ เลยนะ อะไรเป็นกรรมคะนักเรียน อ่ะเอาทีละอย่างเนาะ อะไรเป็นประธาน อะไรเป็นประธาน I ใช่ไหมคะ ตัวฉัน มันทำไมคะนักเรียน มัน love มันรัก รักเป็น verb เป็นกริยา ฉันรัก อะไรที่โดนเรารัก my sister นะคะ พี่สาวของฉัน น้องสาวของฉัน เพราะฉะนั้น my sister เป็นกรรมนะ นักเรียนต้องเปลี่ยน my sister ให้เป็น object pronoun โอเคไหมอ่ะทีนี้เราก็ต้องดู my sister นะคะ แปลงเป็นประธานก่อน มันก็คืออะไร เป็น she ใช่ไหมคะ อ่า เป็น she เพราะ sister แปลว่าพี่พี่สาว อ่ะ เพราะฉะนั้น object ก็จะต้องเป็น I love her very much โอเคนะ เห็นไหมคะ นักเรียนไม่ยากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกสิ ข้อต่อไป she doesn't like that cat นะคะ เออหล่อนเนี่ยนะคะ หรือว่าเธอเนี่ยไม่ชอบแมวตัวนั้น อ่ะระบุเจาะจง อ่ะ อะไรเป็นกรรมคะนักเรียน แมวตัวนั้นใช่ไหมคะ that cat เพราะว่ามันโดนเราไม่ชอบ เออ โดนผู้หญิงไม่ชอบนะ เราก็ต้องเปลี่ยนมัน that cat เป็นสัตว์สิ่งของ เพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่ในรูปอะไรของ object คะ it อ่า it เราก็ใส่ไป she doesn't like it เออหล่อนไม่ชอบมัน มันในที่นั้นก็คือ that cat ข้อ สาม ค่ะ Please help me and my friends นะคะ ได้โปรดช่วยฉันและเพื่อนของฉันเถอะนะ เพื่อนเติม s ด้วย my friends นะคะ แปลว่าหลายคน เราก็ต้องมาแปลงค่ะ me and my friends เนาะ เป็นกรรม เพราะว่า เออขอให้ช่วยนะ โอเค me ก็คือตัวเรา แล้วก็เพื่อนของเรานะคะ มันก็จะแปลงเป็นอะไรคะนักเรียน เป็น we ใช่ไหมคะ แปลว่าเรา เพราะว่ารวมตัวฉันอยู่ด้วย แต่ถ้าไม่รวมตัวเรามันจะเป็น they อ่านักเรียนก็มาดูสิ we object pronoun ของมันคืออะไร คือ us เราก็ใส่ us ไป เป็น please help us อ่าทำไมเราถึงต้องเรียน object pronoun นักเรียนพอจะสังเกตได้หรือยัง มันจะช่วยทำให้ประโยคเนี่ยสั้นและกระชับขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องพูดยาวเหยียดว่า please help me and my friends พูดแค่ว่า please help us นะเขาก็จะเข้าใจแล้ว เออช่วยพวกเราหน่อย เนี่ยประมาณนี้ ต่อไปข้อ สี่ I know Sue and Jane very well นะคะ ฉันรู้จัก Sue กับ Jane เนี่ยเป็นอย่างดี อ่ะ Sue and Jane นะคะ มาแปลงให้เป็น object สิ มีกี่คนคะนักเรียนมี สอง คนรวมเราไหม ไม่รวม เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็น they และ object ของ they คือ them ค่ะ ก็ต้องเขียนได้ดังนี้ I know them very well นะคะ ข้อ ห้า I really want that car อ่า that car เนี่ยเหมือนกับข้อ สอง เลย that that cat นะคะ เป็นสัตว์สิ่งของเราก็ต้องแทนมันด้วย it ค่ะ I really want it ฉันต้องการมัน มันในที่นี้ก็คือ that car นะ สุดท้ายข้อ หก ค่ะ I don't like the French teacher. She's very She's always angry นะคะ ก็คือฉันเนี่ยไม่ชอบครูฝรั่งเศสคนนั้นเลยนะ เพราะว่าเธอเนี่ยโมโหอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่า อะไรเป็นกรรมคะนักเรียน ก็คือ the French teacher ใช่ไหม ครูฝรั่งเศสคนนั้น เพราะว่าโดน โดนเราเกลียด โดนฉันเกลียดนะ เป็นกรรม อ่า เพราะฉะนั้น the French teacher ช่วยแปลงหน่อยค่ะ มันก็คือ เอ่อ she ใช่ไหมคะ อันนี้เขาใบ้มาแล้ว she always angry เป็น she ก็แปลงให้มันเป็นกรรมค่ะ ก็เป็น her ค่ะ I don't like her. She's always angry อ่า เสร็จแล้วสำหรับ exercise E ก็ไม่ยากเหมือนกันแบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นเรื่องเบสิกเลยเนาะ เกี่ยวกับ subject pronouns object pronoun นักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนดู โดยเฉพาะตารางเนี้ยใช้ได้เลยนะคะ เซฟเอาไว้หรือจดเอาไว้ในหนังสือในสมุดนะคะ สามารถกลับไปท่องจำได้ค่ะ ทีนี้มาดู exercise F นะคะ The direction is match the answers with the questions นะคะ ก็คือจับคู่คำตอบและคำถามที่มันสอดคล้องกันให้นักเรียนจับคู่ให้มันถูกต้องนะคะ ให้มันเข้าคู่กันนะ มีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะอ่ะนักเรียนที่ชมคลิปอยู่นะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ฝึกทำด้วยตนเองลองทำดู pause วิดีโอครูเมย์ไว้ก่อนเนาะครูเมย์ให้เวลาทำอ่ะพอทำเสร็จแล้วค่อยกดเล่นวิดีโอนะคะอ่ะเรามาดูกันเลย ข้อ หนึ่ง ควรจะตอบอะไร เขาบอกว่า she's very intelligent and very funny อ่าก็คือเป็นคนที่ฉลาดมาก แล้วก็เป็นคนตลกมากๆ เราควรจะจับคู่กับข้อไหนดีคะอ่ะคำตอบคือ F นะคะ F อ่าเราก็วง F ไว้เลยนะ ตัด choice ไปก็คือ what's your girlfriend like นะ มันก็ควรจะถามเกี่ยวกับลักษณะนิสัยใช่ไหมคะ อ่า ก็คือว่าแฟนของคุณเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไง girlfriend like นะคะ เขาก็ตอบว่าเป็นคน very intelligent and very funny อ่า ข้อนี้ก็คู่กันเนาะ อ่าใครตอบได้เหมือน teacher บ้าง อ่ะ ต่อไปข้อ สอง ค่ะ Yes, she is. She's very beautiful อ่า ก็คือใช่ เธอเป็นแบบนั้นแหละ เธอเป็นคนที่สวยมากๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องคู่กับเอ่อประโยคคำถาม อ่า ประโยคคำถาม อ่ะ แน่นอนทุกอันเป็นประโยคคำถาม ต้องเป็นประโยคคำถามแบบไหนด้วย เป็นแบบ เอ่อ ตอบแค่ yes หรือ no ก็คือเป็น short answer เพราะฉะนั้นนักเรียนตัด choice ที่เป็น ดับเบิลยู เอช ไปได้เลยนะคะ ข้อ สอง ตอบ C cat นะคะ ก็คือ is she attractive นะคะ เธอเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ไหมอ่า เธอเป็นคนหน้าตาดีไหม ก็ตอบ yes she is she is very beautiful โอเคนะคะ ต่อไปข้อ สาม เขาตอบสั้นๆว่า she's our student นะคะ เธอเนี่ยเป็นนักเรียน อ่า มันจะต้องคู่กับข้อไหนดีคะนักเรียน ข้อ H นะคะ ข้อ H ก็คือ what does your girlfriend do ถามเกี่ยวกับอาชีพว่ากำลังทำอะไรอยู่นะ แฟนเธอเนี่ยทำอะไรอยู่หรอ ก็เป็นนักเรียนนะคะ ต่อไปข้อ C ข้อ four she's twenty-one years old อ่า ตอบเป็นอายุ เธออายุเอ่อยี่สิบเอ็ด ปี เพราะฉะนั้นจะต้องถามเกี่ยวกับอายุ อันนี้ง่ายเลยนะคะ นักเรียนก็คู่กับ G ค่ะ เออ how old is she นะ เธออายุเท่าไหร่นะคะ ต่อไปข้อ ห้า ค่ะ yes I like him very much อ่า ประโยค เอ่อ ตอบแบบสั้นมาอีกแล้ว short answer นะคะ เออ แปลได้ว่าใช่ ฉันชอบเขามาก อ่ะ เราจะจับคู่กับข้อไหนดีนักเรียน ข้อ I นะคะ Do you like Robbie Williams นะคะ คุณชอบ Robbie Williams ไหม Do you like นะ ก็ตอบว่า yes I like him very much โอเคนะคะ ต่อไปข้อ หก ตอบ no she isn't she is very sociable นะคะ ไม่ เธอไม่ได้เป็นแบบนั้น เธอเนี่ยเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งมาก ข้อ หก เราจะจับคู่กับอะไรดี ต้องเป็นคำถามที่ไม่ใช่ ดับเบิลยู เอช นะคะ ก็คือข้อ A นะคะ Is she shy เธอเป็นคนขี้อายไหม ก็บอกว่าไม่เลย ฉันเข้าสังคมเก่งนะ เธอเข้าสังคมเก่ง ข้อ เจ็ด ค่ะ She's tall and she has short black hair เธอเป็นคนที่สูงแล้วเธอก็มีผมสั้นสีดำนะคะ ข้อนี้เราแน่นอนเราต้องรู้และว่าเขาจะต้องถามถึงลักษณะภายนอก physical appearance นะ เพราะฉะนั้นเราจะจับคู่กับ J นะคะ J คือ what does Alice look like นะ look like นะคะ จะถามเกี่ยวกับลักษณะภายนอก แต่ถ้าเกิด like อย่างเดียวแปลว่าลักษณะนิสัยนะคะ ข้อ แปด no she has blue eyes นะ she has blue eyes ข้อนี้เราก็ต้องคิดและน่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องสีตา เพราะฉะนั้นข้อ แปด มันจะต้องจับคู่กับข้อไหนคะนักเรียน E ค่ะ E อ่า ก็คือ does she have green eyes เออเธอเนี่ยมีตาสีเขียวใช่ไหม ก็ตอบว่า no she has blue eye เธอมีตาสีฟ้าต่างหาก ข้อ เก้า ค่ะ That's my girlfriend อ่า ก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยคือแฟนสาวของฉันนะ อ่า เราควรจะเลือกจับคู่ข้อไหนดี ก็ต้องคู่ D ใช่ไหมคะ D ก็คือ who is that who is that นะ ก็คือเป็นการถามว่าคนนั้นคือใครนะ อ๋อ คนนี้คือแฟนสาวของฉันเอง ข้อ สิบ No I don't like her at all นะคะ แปลว่าไม่ฉันเนี่ยไม่ชอบเธอเลยนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เหลืออันสุดท้ายและก็จับคู่กับ B boy นะคะ Do you like Jennifer Lawrence นะ Jennifer Lawrence คือดาราฮอลลีวูดคนหนึ่ง ไม่รู้นักเรียนรู้จักไหมเนาะ เออ ก็คือเป็นเป็นการถามว่าคุณเนี่ยชอบ Jennifer Lawrence ไหม ก็ตอบว่า no I don't like her at all คือไม่ชอบเลย อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะไหนดูคำตอบของนักเรียนซิว่าเหมือนกับของ teacher ไหม ใครจับคู่ได้ถูกต้องทุกคำบ้าง ก็เก่งมากเลยนะคะ excellent นะ อ่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับ exercise นะคะ นักเรียนเปิดมาที่ page สามสิบห้า สามสิบห้า นะคะ ที่ exercise G คำสั่งคือ unscramble the sentences นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเรียงประโยคทั้งหมดกี่ประโยคคะ six sentence นะคะ หก ประโยคเหล่านี้ที่เขาให้มาเนี่ยให้ถูกต้อง เพราะว่าตอนนี้มันมั่วตัวไปหมดเลยค่ะนักเรียน เออ ประธานไปอยู่ท้าย verb มาอยู่หน้านะคะ กรรมมาอยู่ข้างหน้าบ้างอะไรเงี้ย ให้นักเรียนเรียงประโยคให้ถูกต้องตรงตามโครงสร้างที่เราเคยเรียนมาอ่ะถ้าเป็นเรื่องผมอะไรเงี้ย เราก็ต้องเรียงยังไงคะนักเรียนตามที่ตำราเขาบอก คือต้องเอาความสั้นยาวขึ้นก่อน ตามด้วยลักษณะผมใช่ไหมคะว่า curly straight หรือ wavy เออ ว่าเป็นผมตรงผมหยิกนะคะ ตามด้วยสีผมแล้วก็ค่อยคำว่า hair นะ นี่คือวิธีการเรียงผม ถ้าเป็นอันอื่นก็เรียงให้ถูกตามสูตรของมันนะคะ แบบฝึกหัด G ตัวเนี้ย exercise G เนี่ยครูเมย์จะให้เป็น homework นะคะ เป็น homework ให้นักเรียนกลับไปทำมานะของตัวเองทุกคนนะคะทำลงใน workbook นะ เขียนให้ถูกต้องทั้ง หก ประโยค โดยที่ไม่ต้องส่งนะคะ การบ้านอันนี้ไม่ต้องส่งมาในกลุ่ม ไม่ต้องส่งมาในแชทส่วนตัว เก็บไว้กับตัวเอง แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ คือวันพุธนะ เราจะมาเฉลยกันในคาบ พร้อมกับขึ้น unit ใหม่คือ unit eight นะคะ ก็ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเอาไว้ โอเคไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้ครูเมย์เอาไว้เท่านี้ วันนี้เราได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้าง ได้ทำแบบฝึกหัดหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ให้นักเรียนฝึกนะคะ จัดหมวดหมู่ว่าคำศัพท์อันเนี้ยพูดถึงลักษณะภายนอกนะ อันเนี้ยคือการพูดถึงลักษณะนิสัย personality นะนะคะ แล้วก็อะไรอีก การเรียงประโยค การจับคู่ใช่ไหมคะ ดูบริบทของประโยคว่าอันเนี้ยน่าจะหมายถึงคนที่มีลักษณะ intelligent beautiful เป็นต้น โอเคค่ะ that's all for today because we have run out of time. So see you again next time. Bye.